สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมนะคะ มีหน่วยอุบลเมืองดอกบัวงามมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่บทเรียนก่อนที่จะไปทำความรู้จักคำขวัญประจำจังหวัดอุบลราชธานีว่ามีอะไรบ้างนะคะ ครูอ้อมก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นั่นก็คือเพลงมาร์ชอุบลราชธานีค่ะ เด็กๆคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านเท้าคำพง พาลงเขตคาม บนถิ่นบัวงามบนแผ่นดินดำคำคูณลำโค้งชีมูลคอยคำจุนทั่วแดน เสียงพินเสียงแคนคำใจบ่ให้เสื่อมสูญคือฮีต12ฮีตของแห่งบุญ คนลูกแม่มูลมีต้นทุนคือคุณความดี อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแห่งฮักแพงน้องพี่ ลูกอุบลเลือดอุบล คนเมืองปราดเมืองราชธานี เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ แผ่นดินกว้างใหญ่ห่อหัวใจกล้าแกร่ง มีพ่ออินแปงเบิ่งแงงทุกก้าวไป บุญเข้าพรรษา ต้นเทียนงามลาย เดินหาดวัดใต้เที่ยวหาดภูเรือยา มแลงเบิ่งหอยสร้างแปลงเบิ่งผาแต้มแต้มใจ สื่อความหมายว่าแผ่นดินเคยหุ่งแหงบอกลูกอุบล ทุกคนเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยทุนความดี อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแห่งฮักแพงน้องพี่ ลูกอุบลเลือดอุบลคนเมืองปราชญ์เมืองราชธานี เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ แผ่นดินกว้างใหญ่ห่อหัวใจกล้าแกร่ง มีพ่ออินแปงเบิ่งแงงทุกก้าวไป บุญเข้าพรรษา ต้นเทียนงามลาย เดินหาดวัดใต้เที่ยวหาดภูเรือยามแลงเบิ่งหอยสร้างแปลงเบิ่งผาแต้มแต้มใจ สื่อความหมายว่าแผ่นดินเคยหุ่งแหงบอกลูกอุบล ทุกคนเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยทุนความดี เราลูกอุบล สิคอยเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยทุนความดี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงมาร์ชอุบลราชธานีไปแล้ว เด็กๆเห็น รูปภาพสถานที่ไหนที่เด็กๆเคยไปบ้างคะใน MV มีใครเคยไปที่ไหนบ้างคะ ต่อไปครูอ้อมจะพามาทำความรู้จักนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีคืออะไรคะเด็กๆ คือรูปอะไรเอ่ย ดอกบัวใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีคือดอกบัวนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นคำขวัญจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเด็กๆ อุบลเมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี เด็กๆเคยเห็นไหมคะ แม่น้ำสองสีอยู่ตรงไหนเอ่ย ใครเคยไปเที่ยวบ้าง มีปลาแซ่บหลาย นี่นะ หาดทรายแก่งหิน อันนี้ก็น่าจะเป็น 3,000 โบกนะคะ ใครเคยไปเที่ยวบ้างคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆมี แบบเวลาให้คุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวนะคะ 3,000 โบกของเราสวยมากเลยลูก ถิ่นไทยนักปราชญ์นะคะ ถวยราชไฟธรรม อันนี้ก็จะเป็นพ่อของแผ่นดินนะคะ หมอลำปอฉลาดน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่บานเย็นรากแก่นนะคะ จะเป็น ราชินีลูกทุ่งหมอลำนะคะ หมอลำประยุกต์เนาะ งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ อันนี้ก็จะเป็นรูปต้นเทียนนะคะ ก็จะจัดงานแห่เทียนพรรษาใช่ไหมคะเด็กๆ ใครเคยเห็นบ้างคะ ปีนี้ ทางจังหวัดอุบลราชธานีไม่ได้จัด เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะเด็กๆ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของ คนจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ผาแต้มนะคะ เด็กๆ ลองให้คุณพ่อคุณแม่พาไปดูนะลูกนะ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์ คนดีศรีอุบล อันนี้ก็จะเป็น งาน ประดิษฐ์นะคะ งานปั้นที่คนของในจังหวัดของเรานะคะ ได้ทำขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น งานรำลึกแห่งความดี จะเป็นรูปภาพที่คุณครูนำมาประกอบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูอ้อมก็มีคำขวัญประจำจังหวัดมาฝากเด็กๆนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวใน MV เพลง มาร์ช ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เคยไปที่ไหน ลองให้คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปในช่วงวันหยุดนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าจะเป็นซัมเมอร์แล้วนะคะ เด็กจะได้ปิดเทอม1สัปดาห์ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เด็กๆจะไป ตอนที่เด็กๆไป เด็กๆก็หมั่นล้างมือทำความสะอาดนะคะ ใส่แมสตลอดเวลาอยู่ห่างไกลจากผู้คนนะคะลูก ครูอ้อมก็มีคลิปดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้สัปดาห์หน้าครูอ้อมจะมาลงคลิปหน่วยอะไรเด็กๆรอรับชมคุณครูอ้อมด้วยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปของคุณครูอ้อมก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูอ้อมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอ้อมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ